อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบ้านนี้มีไรอัลนะฮะทางช่อง YouTube นะครับ ฝากไว้ด้วยก็จะมีคลิป
สั่งให้เรียบร้อยนะ
เรียกว่าเบื้องหลัง เบื้องหลังดีกว่านะฮะมาฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับ
พรุ่งนี้หยุดเปล่า